Challenge กุยช่ายสามร้อยลูก ไม่รู้คิดได้ไงสั่งมาสามร้อยลูกนะ สวัสดีครับช่องเดอะแฝดนะครับวันนี้โป้งก็จะมาทำ challenge กุยช่ายสามร้อยลูกนะฮะโดยร้านที่โป้งเลือกนะฮะก็คือร้านอาม่ากุยช่ายนะครับที่ตลาดพระรามห้าที่โป้งเลือกร้านนี้นะต้องบอกเลยนะเพราะว่ากุยช่ายอย่างนี้เนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นก็คือเขาจะปั้นแบบคือมันจะไม่มีแป้งด้านนอกอ่ะเขาจะเป็นการใส่กุยช่ายลงไปคลุกกับแป้งแล้วก็เอาไปนึ่งทีเดียวหน้าตาเป็นยังไงไปดูเลยดีกว่าไป ถึงแล้วนะฮะร้านอาม่ากุยช่ายนะนี่ขายอยู่วุ่นวายเลยที่เนี่ยเขามีกุยช่ายทั้งหมดถึงหกไส้ก็จะมีเป็นไส้กุยช่ายไส้ไชเท้าทรงเครื่องไส้เผือกหน่อไม้นะฮะกะหล่ำม่วงแล้วก็มันแก้วนะครับแล้วแบบทอดก็มีนะฮะแล้วราคาของที่เนี่ยขายอยู่ที่สิบหกลูกร้อยสิบบาทคือลูกหนึ่งไม่ถึงสิบบาทอ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าตาแล้วคุยกับพี่เจ้าของร้านเนี่ยฮะ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้คือพี่เจ้าของร้านนะฮะอันนี้คือลูกอาม่า
ค่ะ
ครับผมอันนี้ร้านเปิดมานานยังครับ
เปิดมาได้แปดปีแล้วค่ะ
แปดปีแล้วตอนนี้มีกี่สาขาครับ
ค่ะ ตอนนี้มีสาขาเดียวค่ะเดี๋ยวกำลังจะมีแผนเปิดสาขาที่สองค่ะภายในเดือนนี้ค่ะ
ครับผมวันหนึ่งขายได้กี่ลูก
สองสามพันลูกค่ะ
สองสามพันลูกวันนี้บ้องมากินสามร้อยลูกคิดว่าบ้องจะกินหมดไหม
พี่ไม่คิดอะค่ะว่าจะหมด
เดี๋ยวต้องรอดูหน้าตาว่าลูกใหญ่ขนาดไหนนะ
<laughs> ค่ะเชิญค่ะ
อึ๊บ
ไหวอ่ะน้องโป้ง
ไหวครับไหว นี่นะคือหน้าตาของลูกหนึ่ง นี่นะฮะลูกหนึ่ง ไม่เล็กนะฮะลูกหนึ่งไม่ถึงสิบบาทเลยเนาะ
ใช่ค่ะแปดบาทเองค่ะ
แปดบาทเองโอเคครับงั้นเดี๋ยวโป้งไปรอกินเลยดีกว่า
ค่ะ
โอเคครับนี่ก็ได้มาแล้วนะฮะกุยช่ายทั้งหมดสามร้อยลูกนะฮะมีทั้งหมดหกไส้ด้วยกันครับผมนี่ผมไม่ดูขนาดลูกก่อน อันนี้ไส้แรกนะฮะเป็นไส้กุยช่ายเลยนะฮะไส้ผักสีเขียวลูกหนึ่งไม่เล็กนะฮะลูกหนึ่งลูกหนึ่งประมาณแปดบาทต่อไปข้างหน้าผมเลยไส้เผือกนะฮะลองดูเห็นป่ะไส้ เห็นเผือกปิ้นออกมาข้างนอกเลยนะฮะอันนี้เป็นไส้มันแก้วนะฮะสีส้มๆต่อไปนะฮะอันนี้เป็นไส้กะหล่ำสีม่วงนะฮะ อันนี้นะฮะเป็นไส้ไชเท้าทรงเครื่องนะฮะ ส่วนทางนี้นะครับสีส้มอีกอันหนึ่งเป็นไส้หน่อไม้นะครับ ปกติชอบกินกุ้ยช่ายอยู่แล้วนี่แล้วก็อย่างหนึ่งน้ำจิ้มของเขาเป็นหลอดๆนะฮะสะดวกต่อการใช้งานมากครับผม ทั้งหมดนี่นะฮะมาจากร้านอาม่ากุ้ยช่ายนะฮะเป็นกุ้ยช่ายสไตล์แบบที่ไม่มีแป้งห่อเป็นคลุกกับแป้งเอาไม่มีที่ไหนนะฮะ อยู่ที่ตลาดพระรามห้าครับผมมาเดี๋ยวผมจะเริ่มจับเวลาเลยนะ
สามสองหนึ่ง
ครับผมกุยช่ายสามร้อยลูกจากร้านกุยช่ายอาม่านะฮะไปลุยลองกินแบบไม่จิ้มก่อน อืม หนึบมากไม่ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยอะของหอม อืม มันมีความหนึบอะแล้วไม่แตกตัวด้วย อืม หมดไปหนึ่งไส้นะอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด
ยี่สิบแปดลูก
หมดไปยี่สิบแปดลูก อ่า ต่อไปผมจะลองไส้กะหล่ำปีม่วงนะนี่ราดน้ำจิ้มใหม่ อืม อืม ไส้กะหล่ำม่วงก็ดีนะเราน้ำจิ้มเขาอะมีความเปรี้ยวเค็มเผ็ด อืม
ถาดแรกใช้เวลาไปสี่นาทีสี่สิบค่ะ
นี่ครับกลับมากุยช่ายต่อนะฮะ อืม
อาการเป็นไงครับ
อาการตอนนี้เหรอ เหมือนกินมาประมาณสี่กิโลอะ ไม่รู้คิดได้ไงสั่งมาสามร้อยลูกนะ ถ้ายังไม่ครบร้อยยี่สิบลูกนี่ เริ่มอิ่มแล้ว พวกมาห้องเรานี่ออกหาแล้ว หลังๆเริ่มออกหา
หนึ่งร้อยสิบเก้าลูก เวลายี่สิบห้านาทียี่สิบวิ
ต่อไปเดี๋ยวลองไส้เผือกนะฮะ นี่ไงไส้เผือก เฮ้ยไส้เผือกอร่อยนะไส้เผือกอร่อย ผมชอบมันมันนัว มาต่อไปลองมันแก้ว นี่ฮะมันแก้ว มันแก้วผมว่าเฉยๆอันนี้ที่จริงอ่ะที่เราซื้อเยอะก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าโป้งมันอ่ะเอ้ยโป้งอ่ะจะเอากลับไปฝากคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านตอนแรกคิดว่าปั้นมาด้วยเลยกะสั่งมาช่วยกันกินเดี๋ยว คนดูไม่รู้ครบทุกรสนะฮะผมจะรีวิวให้ฟังอันนี้ใช้เท้าทรงเครื่องนะ อืมรสชาติคล้ายๆแบบต้มจับฉ่ายอ่ะ ส่วนหน่อไม้นะฮะเมื่อกี้มันจะเป็นแบบหวานหวานนิดๆอ่าเป็นคล้ายๆหน่อไม้ดอง ใช่ฮะแต่ว่าบอกไม่ถูกฮะแต่ว่าอร่อยฮะ แต่ถ้าผมชอบเลยอะผมชอบกุ้ยช่าย ผิดเวลา สรุปนะฮะ กินไปหนึ่งร้อยยี่สิบสามลูกนะฮะ ใช้เวลาไปประมาณครึ่งชั่วโมง ครับผมก็ประมาทไปหน่อยฮะ แต่ช่องเราไม่หมดก็คือไม่หมดนะฮะ คลิปนี้ไม่มีตัดต่อ เรียวๆเฟี้ยวๆ คือกุ้ยช่ายอ่ะลูกนึงอ่ะ มันใหญ่แล้วก็แน่นกว่าที่คิด อย่างเช่นอ่า คือ ผมไม่เข้าใจเหมือนว่าผมใช้อะไรกินนะตอนสั่ง คือลูกนึงมันหนักประมาณแบบสี่สิบกรัมอะไรอย่างเงี้ยฮะ คือแค่ร้อยยี่สิบกว่าลูกนี่ครับโหล่อไปเกือบห้าโลแล้วครับงั้นก็ฝากด้วยนะฮะร้านอาม่ากุ้ยช่ายนะ กุ้ยช่ายที่นี่ อย่างที่เห็นเลยเป็นเอกลักษณ์คือจะไม่มีแป้งห่อแต่จะเป็นการคลุกกับแป้งแล้วก็เอาไปนึ่งนะฮะ ครับผมยังไงก็ อย่าลืมกดติดตามช่อง thefadd Follow ไอ จี Follow ไอ จี TikTok thefadd underscore Official แล้วก็เพจ thefadd Blog ด้วยครับ สวัสดีครับ กินไม่ได้ผักติดฟัน